เห็นถนนขึ้นดอยแบบนี้คงคิดว่าเป็นภาคเหนือของประเทศไทยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ นี่คือภูเขาของภาคใต้ที่อยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงคลองกันครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ผมจะพาทุกคนไปลงคลอง คลองที่ผมจะพาไปชื่อว่าคลองหินดำหรือแกรนด์แคนยอนแห่งชุมพรครับ ผมเป็นคนสวีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เชื่อไหมครับว่านี่เป็นครั้งแรกของผมที่มาที่นี่ ผมเดินทางผ่านแยกเขาปีบขึ้นไปประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร มุ่งหน้าไปทางเขาค่าย ทั้งสองข้างทางบรรยากาศชุ่มฉ่ำเขียวขจี เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกครับ ขับรถประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ วัดโรจน์ดำริหรือวัดคลองหินดำ อันดับแรกเลยก็คือลงมาแวะถ่ายรูปกับบรรยากาศลานหินตั้ง หินพวกนี้ไม่ได้มีใครยกมาตั้งนะครับ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตรงนี้เป็นจุดแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าบ้านเราก็มีของดีๆแปลกๆอยู่เหมือนกันครับอ่ะทุกคนก็ถึงเวลาที่จะลงคลองกันแล้วครับ มีทางให้เราเดินลงไปตามขั้นบันไดนะครับ เกาะดีๆนะครับ ระวังร่วง สิ่งที่เห็นซ้ายขวาทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหินสีดำที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากการเลื่อนของเปลือกโลก ผ่านการกัดเซาะของน้ำนับร้อยนับพันปี เกิดเป็นร่องรอยต่างๆ ให้ feeling สไตล์ Lost เลยนะครับ ช่วงที่ผมมาช่วงนี้คือเดือนเมษายนนะครับ ปกติน้ำก็จะแห้ง แต่เผอิญว่า สามสี่ วันก่อนหน้านี้เกิดฝนตกก็เลยมีน้ำไหลอยู่บ้างครับ และน้ำที่ไหลเนี่ยก็ใสและก็เย็นด้วยนะครับ ไม่แปลกครับที่ทุกคนยกให้ที่นี่เป็น unseen ของชุมพร คลองหินดำลองมาสักครั้งนะครับ